ใจของฉัน
Minimal Meal by อร่อยจัง วันนี้เราจะมาทำน้ำพริกปลาร้ากันค่ะ ส่วนผสมง่ายๆสไตล์บ้านๆนะคะ อันดับแรกก็จะเป็นพริกหนุ่มค่ะ เราจะใช้ประมาณ สี่ถึงห้า อันนะคะ เราจะทำการจิ้มน้องให้ทั่วก่อนนะคะ เวลาที่เอาไปย่างเขาจะได้สุกเท่ากันค่ะ ทำให้ครบทุกอันเลยนะคะ ตามมาด้วยพริกแดง มะเขือเทศ เราจะหั่นครึ่งก่อนนะคะ กระเทียมไทย หอมแดง น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลาร้าต้มสุก น้ำปลาอย่างดี อันดับแรกเราเป็นแม่บ้านไอทีนะคะ สิ่งที่จะขาดไม่ได้เลยก็คือหม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไฟฟ้านะคะ เนี่ยค่ะ เราจะใส่น้องลงไปนะคะ จัดเรียงให้สวยงามค่ะ ทั้งพริกหนุ่มแล้วก็พริกแดง อบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบห้า นาทีค่ะน้ำพริกหนุ่มนี้จะเป็น คือเราจะใช้ เราจะทำในแบบของ เอ่อ ภาคเหนือนะคะ นี่ค่ะ เสร็จรอบแรกเราจะกลับด้านก่อนนะคะ แล้วอบต่ออีก สิบห้า นาทีค่ะ เพราะว่าด้านเดียวเขาก็คือยังสุกไม่ทั่วนะคะ เราจะใช้ mindset อารมณ์เหมือนกับประมาณว่าตอนที่เราย่างเตาถ่านนะคะ แต่อันนี้คือเราทำกับหม้อ หม้อทอดไฟฟ้านะคะเราจะพลิกน้องสักนิดนึงนะคะ กลับด้านแล้วก็อบต่ออีก สิบห้า นาทีค่ะ เพื่อให้น้องสุกเท่ากันทั้งสองด้านนะคะก็จะเป็นสูตรทางภาคเหนือค่ะ ก็ที่เราใส่พริกสองอย่างเพราะว่าเราต้องการเนื้อสัมผัสให้ เอ่อ น้ำพริกนิ่มๆอะนะคะอบต่ออีก สิบห้า นาทีค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ อบรอบสอง เนี่ยนะคะ เนื้อสัมผัสก็จะได้และน้องก็จะสุกทั่วกันค่ะ เราก็จะเอามาพักให้หายร้อนก่อนนะคะ ทั้งพริกแดงแล้วก็พริกหนุ่ม พอหายร้อนเสร็จแล้วเราจะทำการลอกเปลือกออกนะคะ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ พักไว้ก่อนนะคะ ส่วนหอมแดงเราก็จะแยกไว้ค่ะ
ส่วนพริกแดง
อันนี้เราจะไม่ได้ปอกเปลือกนะคะ อันดับถัดไปเราก็จะเอากระเทียม หอมแดง แล้วก็มะเขือเทศนะคะ เข้าไปอบต่อ ใช้ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบห้า นาที สองด้านเช่นเดียวกันค่ะ เราจะเกลี่ยน้องไม่ให้ทับซ้อนกันนะคะ เวลาที่อบน้องจะได้สุกเท่ากันค่ะ มะเขือเทศเราจะผ่าครึ่งก่อนนะคะ เวลาเราย่างเวลาหรือเราอบมันจะได้สุกพอดีค่ะ ด้านในจะได้สุกเท่าๆกันด้วยนะคะ จัดเรียงอย่างสวยงามไม่ให้ทับซ้อนกันนะคะ อบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบห้า นาทีเหมือนเดิมค่ะ อ่ารอบแรกเสร็จแล้วนะคะ มะเขือเทศจะเริ่มนิ่มแล้วค่ะ แต่อีกด้านหนึ่งก็ยังไม่สุกดีนะคะ เราจะกลับด้านก่อนค่ะ แล้วก็เกลี่ยกระเทียมแล้วก็หอมแดงด้วยนะคะ ไว้สำหรับอบต่อรอบสองค่ะ ให้อีกด้านหนึ่งเขาได้สุกทั่วกันนะคะ นี่ค่ะ เขาเอาไปอบต่ออีก หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบห้า นาทีรอบที่สองค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทั้งกระเทียมหอมแดงแล้วก็มะเขือเทศสุกพร้อมกันแล้วนะคะ ทั้งสองด้าน ทีนี้เราก็จะมาพักน้องให้เย็นนะคะ เรามาเริ่มตำน้ำพริกกันเลยค่ะ อันดับแรกเราก็จะใส่เป็นหอมแดงกับกระเทียมที่เราย่างเมื่อกี้นะคะ ที่เราอบทำการอบเมื่อกี้ค่ะ โขลกให้ละเอียดนะคะ ตามด้วยพริกแดงค่ะ ลำดับถัดไปก็จะเป็นพริกหนุ่มย่างที่เราลอกเปลือกแล้ว แล้วก็เราซอยเป็นชิ้นพอดีคำไว้นะคะ เวลาที่เราตำก็คือน้องจะได้ผสมผสานและเข้ากันได้ดีค่ะ เนื้อสัมผัสคือทานง่าย โขลกทุกอย่างให้รวมกันนะคะ แล้วก็แหลกละเอียดค่ะ สุดท้ายตามด้วยมะเขือเทศย่างค่ะ มะเขือเทศเราจะไม่ตำแรงนะคะ เราจะบี้ๆให้น้องเอ่อแมทกันกับพริกกับเครื่องในในครกนะคะ ค่ะ พอน้องแมทกันแล้วเราก็จะปรุงรสด้วย น้ำตาลมะพร้าว น้ำปลาอย่างดี แล้วก็น้ำปลาร้าต้มสุกค่ะ มีเติมน้ำต้มสุกนิดหน่อยนะคะ ก็ผสมให้เข้ากันค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับน้ำพริกปลาร้า สูตร Minimal Meal by อร่อยจังค่ะ พอตักออกมาแล้วสวยงามนะคะ เราก็จะมาโรยหน้าด้วยต้นหอมแล้วก็ผักชีนะคะ เพื่อให้ความสวยงามแล้วก็เวลาทานก็จะได้หอมด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากับ Minimal Meal by อร่อยจังค่ะ